สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว Acer นะครับ Aspire วี เอ็กซ์ หนึ่งห้า นะครับ มาในการโดนน้ำนะครับ เปิดไม่ติด อันนี้ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่มีความเสียหายกันเลยนะครับ จุดที่มีความเสียหายนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ชิปนะครับ ที่เป็น ตัว ไอ ซี Charge นะครับ นี่ผมก็ ลองแกะบอร์ดออกมาดูนะครับ มันก็มีคราบน้ำนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่พอทำการล้างออกมานะครับ มันก็มีตัวอุปกรณ์ที่มันเสียหายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ
เออใช่
นี่ตัวชิปตัวใหญ่นี่เป็น ไอ ซี Charge นะครับ แล้วก็จะมีพวกตัว อาร์ นะครับ ตัว C พวกนี้เนี่ยที่มัน ขาหายไปนะครับ
เออ
อันนี้ก่อนที่จะทำการทำความสะอาดนะครับ มันก็จะ มีคราบค่อนข้างเยอะเลย
ฮัลโหลครับพี่
โอเค
ไม่ไม่
ทีนี้เรามาลองดูตัวบอร์ดจำลองนะครับ บอร์ดจำลองก็
เรามาส่งมาเราเลย
มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ
ไอ้นะ
ตำแหน่งของตัว ไอ ซี Charge เนี่ยก็จะเป็นตัว พี ยู สามศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ถ้าดูด้านขวามือก็จะมีพวก ขาลายไฟต่างๆนะครับ เอ ซี in นะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ พวก ขา เอ ซี dead นะครับ ต่างๆ ตรงนี้
ตอนนั้นไม่ไปพี่ไป
ทีนี้จุดที่มีความเสียหายนะครับ ก็ ขานะครับ ขาตัว ไอ ซี
ไม่ทำหัวอยู่
Charge เนี่ยก็จะหายไปประมาณสัก ห้าขาได้นะครับ ตั้งแต่ขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เพราะว่าน้ำมันลงตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ผมดูหวยยังไม่ได้
ก็จะมีตัว C ตรงนี้นะครับ สองตัวนะครับ พี ซี สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็พวกตัว R นะครับ
พี่
R ตรงนี้ หก ตัวนะครับ ก็เสียด้วยเหมือนกันครับ
ผม ผมว่า ผมส่ง
ตัวขาลายไฟมันหายไปนะ
แล้วเชียนหลุยมันยังไม่ตอบผมเลย
พี ซี สามหนึ่งศูนย์ด้วยนะครับผม
ไอ้เชียนหลุยมันยังไม่ตอบผม
แต่ว่า ไอ ซี Charge นะครับ
เออน่า
ยังไม่เสียนะครับ แต่ขาตรงนี้มันหายเนี่ย เราต้องทำการยกตัว ไอ ซี Charge ออก แล้วก็
ส่งไปอ่อน
ทำการไล่ขาตะกั่วใหม่นะครับ ตรงไหนที่มีลายขาดนะครับ เราก็จะต่อลายนะครับ อย่าง ของเครื่องลูกค้าเนี่ยก็จะมีลายขาดที่ขาสองนะครับ ที่จะเข้าขาสองของตัว พี อาร์ สามศูนย์เก้า นะครับ เนี่ยมันขาดระหว่างกลาง เราก็ใช้ลวด
ลองแล้วใน
ตะกั่วนะครับ
งาน
ในการ ทำสะพานไฟ
อย่างสวัสดีครับพี่
นะครับ
มันอ้อมมันส่งมันส่งไฟล์ไปอ่อนแล้วเดี๋ยวผมลองใส่แล้วเดี๋ยวให้
ขอบคุณมากนะครับพี่ที่ช่วยคอมเมนต์ให้
หลักๆก็จะทำในในกลุ่มนี้นะครับ
โอเคครับพี่ ไปเลย
ก่อนนั้นก่อนหน้านี้ก็จะมาเปิดไม่ติดนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่น้ำลงเนี่ยก็จะลงในส่วนของตัวแรมนะครับ ตัวแรมเนี่ย
อ๋อครับพี่อันครับที่ Facebook ผมโดนแฮ็กไปแล้วครับ ตอนนี้เปิด Facebook ใหม่เดี๋ยวผม add ไปหานะครับพี่ พอดี Facebook เก่าโดนแฮ็กไป
ตัวแรมมันโดนน้ำนะครับแล้วก็ตัว
ก็เสียดายมากเลยพี่
C ตรงนี้หายสองตัวนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยน
เรารูปหายหมดเลย
ตัว C ตรงนี้สองตัวนะครับผม แรมของเดิมของลูกค้าก็จะมีทั้งหมดสามสิบสองกิกนะครับ แต่ว่าแรมโดนน้ำไปตัวหนึ่ง ก็ซ่อมให้กลับมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดตัวหน้าหน้าต่างหน้าต่างแรมดู
เดี๋ยว inbox ไปหาแล้วก็แจ้งราคาให้นะครับพี่
นี่แรมอยู่เท่าเดิมนะครับสามสิบสองกิกเท่าเดิม
ก็ขอ add พี่อ่านไปใหม่ด้วยครับผม ขอบคุณครับ
โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่อง ตัว
ขอบคุณครับ
Acer Aspire นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะไป test เครื่องนะครับ อีกทีหนึ่งว่าน้ำเนี่ยมันไปลงในส่วนอื่น ด้วยหรือเปล่านะครับ พวกคีย์บอร์ด trackpad นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยว ไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอฝากไลฟ์สดนี้ด้วยนะครับ ผมสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆครับ ขอบคุณครับ